สวัสดีค่ะ ช่องยายวันพัทยานะคะ วันนี้น้ำท่วมเนาะ ยายวันก็อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะเนาะ ดูนี่ยายวันก็มาซื้อกับข้าวนะคะ ก็ได้ ได้ปลาจ่อม <laughs> ข้าวเหนียวเนาะแล้วก็แตงกวาแล้วนี่ก็เป็นหมี่กรอบเนาะ ก็มีร้านขายกับข้าวไม่กี่ร้านนะคะเนาะ ก็เหมือนว่าน้ำลดค่ะเพราะยายวันจะกลับบ้านแต่ก็กลับไม่ได้ <laughs> นะอันนี้อยู่ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรจอมเทียนนะคะเนาะ ผู้ใดเนาะเข้ามาเบิ่งนี่ <laughs> โอ้ ไม่รู้ว่าถ้าคืนนี้นะถ้าคืนนี้ไม่ตกนะยายวันก็ออกจากนี่ได้เนาะ ถ้าคืนนี้ไม่ตกก็ก็ออกจากนี่ได้นะคะ เนาะ รถก็จอดที่สูงๆนะคะ ก็เราก็จะเดินลุยน้ำไปนะคะนู่นเนาะที่ไฟกระพริบนู่นนะคะที่ยายวันอยู่นะคะ ห้องมาดามนะ ก็ไม่รู้ว่าคืนนี้จะตกเพิ่มไหมแต่ก็ท้องฟ้าก็มืดนะ ท้องฟ้าก็มืดนะก็จะลุย ก็ออกมาหาของกินนะคะก็ได้กับข้าวนะกับข้าวไปกินนะคะ มอไซค์มัน ท้องมันต่ำนะทุกคนเนาะเป็นมอไซค์เก่าๆแล้วก็กลัว น้ำมันเข้าอะไรอย่างนี้เราก็กลัวนะ ขอบคุณนะคะกับหนึ่งร้านดวงใจนะคะที่มาให้กำลังใจเยาวันเนาะ ขอบคุณนะคะก็ไลฟ์สดนะ ก็มาไลฟ์สดให้ดูนะ <laughs> ไม่ไลฟ์ไม่ไลฟ์นานหรอกนะคะ เนาะ <laughs> ไลฟ์ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงประมาณนี้นะขอบคุณนะคะ นู่นนะคะไฟกระพริบนู่นนะคะกว่าจะถึงห้องก็ไกลอยู่เนาะ พอดีมานอน มาทำธุระนะให้มาดามเนาะ ก็รอวันนี้ว่าเป็นวันจันทร์นะ จะมาทำธุระให้ มาดามแต่ก็มาติดฝนนะคะออกไม่ได้เนาะ กลัวนะคะ เพราะมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์เล็กเนาะ กลัวท้องเนาะกลัวกลัวข้างล่างนะคะแต่ตรงนี้น้ำน้ำไม่เท่าไหร่นะตรงนี้น้ำ น้ำก็ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่า ตรงที่ยายวันอยู่นะน้ำมันจะลึกนะ ลึกก็ประมาณเข่าประมาณเข่าหนึ่งนะ นี่ก็กลัวนะกลัวมันเข้านะเวลาเข้าแล้วมันจะดังปุ๊ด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 อย่างนี้แหละ เนาะ ใครเนาะ <laughs> เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนเนาะ ก็ไลฟ์สดให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกซอกนะคะ ทุกซอกนะคะ ก็กลัวไฟนะกลัวไฟรั่วด้วยนะ อืมแต่ก็ทำยังไงนะก็ต้องออกมาหาซื้อกับข้าวกินนะ ตรงข้างบนก็เดินไม่ได้นะตรงสนามหญ้า มันจะแฉะเนาะเดินไม่ได้ข้างบนนะ แล้วก็ กว่าจะถึงนะก็ไกลอยู่นะน้ำก็ไหลนะ น้ำก็ไหล ไหลออกหรือไหลเข้า <laughs> นะไหลออกหรือไหลเข้านะ ก็จะไปเดินข้างนู้นนะข้างนี้เพราะว่ารถมานะ ก็มีร้านค้าไม่กี่ร้านนะคะ <laughs> จะไลฟ์แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะเนาะ <laughs> ไม่ไลฟ์นานหรอก ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ เนาะ น้ำท่วมน้ำท่วมบ้านเอื้ออาทรจอมเทียนนะคะ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วน้ำยังไม่ลด ถ้าคืนนี้ไม่ตกมานะ น้ำก็จะลดนะแต่ถ้าตกก็อาจจะเพิ่ม นะ เพิ่มไปอีก น้ำบ่ลึกบ่ตาหลังน่ะ เราก็กลัวออกบ่ได้เนาะ อ๋อ ก็ตรงตรงที่ว่าป้อมตำรวจมันจะลึกน่ะเนาะตรงนั้นน่ะ อืม แม่หนูว่าจะกลับไปบ้านก็ยังกลับไม่ได้กลัวมันลึกไงข้างหลังไง ก็จะเดินอยู่ข้างบนอีกนะ ก็กลัวไฟนะกลัวไฟเหมือนกันขอบคุณนะคะสองล้านดวงใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้เยวันเนาะ <laughs> ดูค่าน้ำเนาะไม่ลด ไม่ลดจากฟุตบาทนะคะ ไม่ลดจากฟุตบาทเลยนะนี่เยวันก็ มาหาซื้อกับข้าวนะก็ได้ ปลาจ่อมนะได้ปลาทูแล้วก็ได้แตงนะ มาติดติดน้ำนะ มาติดน้ำติดฝน คิดว่าวันนี้ว่าทำธุระให้มาดามเนาะตรงสำนักงานใหญ่นะเสร็จแล้วเยาวันก็จะกลับไง แต่ว่าฝนตกเมื่อคืนนะ ฝนตกเมื่อคืนประมาณ ตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนี่แหละตกแรงนะ แต่ว่าผสมกับน้ำทาง ทางห้วยใหญ่นะคะ ทางห้วยใหญ่ทางวัดยานเนาะก็ ก็ต่อกันมาเรื่อยๆนะคะก็เห็นบางคนเขาก็บอกมาจากระยองนะน้ำมาจาก ล้นมาตาม ตามลำห้วยอะไรอย่างนี้แหละ นะดูซอกนู้นนะ ที่เราเห็นนึกก็มันมันจะสูงหน่อยนะคะ เขาก็จะเอามอเตอร์ไซค์มาจอด นะ ตรงนู้นเขาก็จะเอามอเตอร์ไซค์มาจอดนะ น้ำมันไหล แต่วันนี้ ไหลเข้าเลย นี่มันล้นคลองมาแน่เลยเนี่ย น่าจะล้นคลองข้างหลังนะ น้ำไหลนะ ไหล แต่ที่เราเห็นตรงนู้นนะคะ ที่มอไซค์เยอะๆนะคือน้ำไม่ท่วม มันจะมีท่วมเป็นบางแห่งนะคะ เนาะจะมีท่วมเป็นบางแห่ง ตรงนู้นน้ำน้ำไม่ขึ้นนะคะ ก็จะเอามอเตอร์ไซค์ไปหลบกันนู่นนะ ส่วนของเยาวันก็ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ อยู่ที่ห้องนะ ถ้ามันมันไม่ไม่ตกเพิ่มนะคะ มันก็ขึ้นไม่ถึงเนาะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณนะคะกับหนึ่งล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ก็ไม่คอมเมนต์มาก็ไม่เห็นนะคะ ว่าใคร ใครอยู่ด้วยเนาะ มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เขาก็จะจอดนะ รถ อันนี้ยังว่ารถรถรถเดินได้นะ เมื่อตอนเช้านี้รถ นู่นตรงที่เห็นไฟนู่นนะคะ มันจะเป็นป้อมยามป้อมตำรวจนะคะ ที่จะออกไป แอมบาสเดอร์นะคะนั้นมัน มันจะเป็นเหมือน เหมือนอะไรเหมือนลุ่มๆอ่ะนะมันจะเป็นลงมาจากป้อมตำรวจแล้วก็หักหักเนาะ หักต่ำลงมาอย่างเงี้ย อืม อันนี้ข้างหลังมันน่าจะเป็นคลองนะ จะเป็นคลองน้ำมันถึงไหลออกมาเนาะ น่าจะเป็นคลองเนาะ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคืนนี้พรุ่งนี้ยายวันก็คงคงจะไปได้ <laughs> นะ พรุ่งนี้ก็คงจะไปได้ ก็คงจะติด ติดอยู่ห้องมาดามอีกแล้วครับท่านเนาะ <laughs> โอ้ยเหนื่อยทุกคน เดินมาก็เหนื่อยนะไกลนะ นู่นน่ะ นู่นนะจากไฟนู่นนะเดินมาเนาะ น้ำมันก็ไม่มีวี่แววที่จะจะลดนะ มันก็ก็ฟุตบาทเนาะ อืม โอ้ยเนาะ มันก็มาไวนะนะทุกคน ผู้ใดเนาะโทรมานี่ อย่าโทรมาเลยกำลังไลฟ์สดนะ รับไม่ได้นะ มีคน โทรเข้ามาแต่ก็รับไม่ได้ นี่นะคะเนาะน้ำ รับเด็กนักเรียนนะก็ลำบากหน่อยเนาะ เราก็จะเดินมาซื้อของกันนะ <sighs> เหนื่อยนี่เป็นสนามฟุตบอล นะ <laughs> เนาะมีแต่น้ำ นี่ตรงนี้มันจะเป็นคลองนะคะที่เยาวันพูดเนาะ นี่มันจะเป็นคลองนะคะเนาะ นี่ เห็นไหมมันจะเป็นคลองนะคะ คลองแล้วน้ำก็จะไหลลงมานะ ยายวันก็เลยไลฟ์สดนะคะตรงนี้น้ำเข้าไปนะคะมันจะมีน้ำท่วมเป็นคลองนะคะ นี่ เขาก็ยังหาปลากันอยู่นะคะ เนาะ โอ้ยนั่งหาปลามืดๆแต่ลูก มันจะเห็นไหมนั่น เห็นครับ <laughs> เด็กหน่อยว่าเห็นครับนะ
ไม่เห็นครับแต่ว่าช้อน
บอกได้จักตัวล่ะ
ไม่รู้ครับ
เหรอ
ได้เยอะอยู่ครับ
ได้เยอะอยู่ครับ <laughs> ระวังเด้อน้ำมันวนลงท่อน่ะ กลัว เดี๋ยวหัวหกขมำลงไป ไม่มีคนเห็นด้วยไม่มีคนโตด้วย อันนี้ก็ ไหลไหลออกจากคลองนะ จากคลองมาเนาะ วันก็ใกล้จะถึงแล้วล่ะทุกคนเนาะแป๊บเดียวนะคะขอบคุณนะคะหนึ่งล้านดวงใจนะคะที่จอด จอดเนาะจอดเป็นเพื่อนนะ เดินเป็นเพื่อนเนาะ อุ้ย โอ้ยเกือบล้ม ขอบคุณนะคะเนาะ ใกล้จะถึงแล้วล่ะทุกคนเนาะข้างหน้า น้ำก็จะลดนะถ้าลดแล้วก็ กลับได้นะคิดว่าพรุ่งนี้ถ้ามันไม่เติมมานะ ไม่เติมมายายวันก็คงจะจะถึงบ้านเนาะ ตรงนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะที่กดไลค์ให้เนาะ เดินลุยไปซื้อของค่ะเนาะ ซื้อกับข้าว ซื้อกับข้าวไปกินนะคะ น้ำก็ยังขึ้นอยู่นะ น้ำก็ยังไม่ลด แต่คิดว่าข้างหลัง รถปิกอัพคงไปได้แล้วเนาะไปได้แล้วนะ รถปิกอัพคงไปได้แล้วเนาะ เหนื่อย นี่ยายวันก็จะพักอยู่ซอยนี้นะคะแต่น้ำก็ ก็ยังเต็มอยู่นะคะ ยายวันก็จะพักอยู่ซอยนี้นะคะ ยายวันจะเดินลัดตรงนี้ไปนะ เดินลัดตรงนี้ไปนะคะเนาะ น้ำก็ยังเยอะอยู่นะ น้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะท่วมฟุตบาทอยู่ ค่อยๆหย่อน อืม ปากทางนะคะปากซอยนะ ที่ยายวันอยู่นะน้ำก็ยัง หน้าแข้งนะ ขึ้นหน้าแข้งเลยทุกคนดูดิ นะนี่ก็ ดูท้องฟ้าก็มืด มันน่าจะลง คืนนี้จะลงอีกไหมนะยาย เด็กก็จะขี่หรือว่าออกไปได้แล้วนะเห็นมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป น่าจะไปข้างนอกได้นะ เขาก็ตั้งเครื่องสูบอยู่นะนะสูบน้ำนะคะ ฟังเสียงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะเป็นเครื่องสูบน้ำนะ นะคะนะห้องมาห้องยายวันก็จะเห็นไฟอยู่นะ ห้องมาดามนะคะจะเปิดไฟอยู่นะ นี่ อ๋อก็อยู่ไม่ไกลนะคะก็จะเปิดไฟอยู่ มอเตอร์ไซค์อยู่นู่นนะคะมอเตอร์ไซค์อยู่บนเกาะนู่นนะ ยังยังยังไม่ปลอดภัยเนาะ อยู่บนเกาะอยู่ ก็ตั้ง เครื่องสูบน้ำนะคะ เครื่องสูบน้ำนะคะเสียงที่ดังๆนี่แหละนะ สูบน้ำลงนะคะยังไงก็ ช่วยกดแชร์กดไลค์นะคะให้ยายวันด้วยนะ <laughs> ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยทุกคน เนาะไม่เป็นไรหรอกนะคะขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจนะขอบคุณนะคะที่มาเป็นเพื่อนนะคะ เดินมาซื้อกับข้าวด้วยนะขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกคนขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจสองล้านดวงใจนะคะ เนาะ ขอบคุณนะคะเนาะยังไงก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะให้ยายวันด้วยนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ